เพลงชะตาชีวิตนะครับ จะเป็นเพลงในจังหวะสวิงซึ่ง จังหวะสวิงเนี่ยเมื่อเทียบกับดนตรีไทยแล้วจะตรงกับจังหวะมาย่องซึ่งเป็น เพลงในสำเนียงเขมรนะครับลักษณะของจังหวะสวิงเนี่ยก็คือจะมีการแบ่งสัดส่วนตัวโน้ตออกเป็น จังหวะ3ตัวนะครับแล้วก็ โยตัวที่3ของแต่ละจังหวะเนี่ยเข้ามาชิดกับตัวที่1ทำให้เกิดเสียงที่ติดกันทีละ2ตัวนะครับในการเล่นจังหวะมาย่องหรือจังหวะสวิงเนี่ยก็ โน้ตส่วนใหญ่ก็จะจับคู่กันนะครับอย่างวรรคที่1ของเพลงชะตาชีวิตเนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วย โน้ต โดคู่กันนะครับ เราติดกัน2ตัวพอนะครับ คู่ต่อมาครับเป็นโดที คู่ต่อมาครับเป็นลาซอน แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นโน้ตเดี่ยวครับเป็นซอนแล้วเราจะกรอ รวมกันนะครับก็จะกลายเป็น3คู่นะครับกับ1โน้ตเดียว รวมเป็น7ตัวโน้ต อีกครั้งนะครับโดโดโดทีลาซอนซอน ในวรรคที่2นะครับจะมีความทับซ้อนกับ วรรคที่1อยู่ก็คือช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นโดโด คู่ที่2โดที ลาซอนเช่นกันนะครับจะเหมือนกัน3คู่กับวรรคที่1ถัดไปจะเป็นคู่ที่4นะครับเลมี ซอนลานะครับแล้วก็เทจะอยู่เดียวจะเติมมาจาก3คู่นะครับเป็นคู่ที่4คือเลมีแล้วก็คู่ที่5เป็นซอนลาแล้วก็ทีจะอยู่เดียว วรรคที่2จึงเป็นอย่างนี้ครับโดโดโดทีลาซอนเลมีซอนลาที อีกครั้งนะครับโดโดโดทีลาซอนเลมีซอนลาที วรรคที่3นะครับ วรรคเดียวใน7วรรคของเพลงนะครับที่ขึ้นต้นด้วยโน้ตเดียวนะครับ และจากนั้นจึงจะเป็นโน้ตคู่นะครับแล้วก็จบลงด้วยโน้ตเดียวนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยโน้ตโด นะครับจากนั้นคู่แรกจะเป็นเลมี คู่ที่2เป็นมิเลคือเล่นกลับกัน คู่ที่3ครับโดลา คู่ที่4ครับไปโดเร และก็จบลงด้วยโน้ตเดียวครับคือมี ตัวนี้เราก็จะกรอนะครับ วรรคที่3นะครับจะเริ่มขึ้นด้วยโน้ตเดี่ยวนะครับ3 4โดเรมีมีเรโดลาโดเรมี อีกครั้งนะครับ3 4โดเรมีมีเรโดลาโดเรมี จากนั้นนะครับในวรรคที่4เนี่ยของเพลงชะตาชีวิตจะเหมือนกันกับวรรคที่1นะครับก็คือ3คู่กับ1โน้ตเดียวและก็โน้ตเป็นเหมือนกันโดโด โดทีลาซอนซอนเหมือนกันเลยนะครับคราวนี้นะครับเราควรจะรวมกันก่อนตั้งแต่วรรค1ถึงวรรค4นะครับ เริ่มครับ3 4โดโดโดทีลาซอนซอน วรรค2ครับโดโดโดทีลาซอนเรมีซอนลาทีวรรค3ขึ้นเดี่ยวครับโดเรเม เมเรโดลาโดเรเม วรรค4ครับโดโดโดทีลาซอนซอน จากนั้นนะครับไปสู่โน้ตส่วนบรรทัดสุดท้ายนะครับก็คือวรรคที่5นะครับก็จะเป็นลักษณะขึ้นด้วยเสียงคู่นะครับเหมือนกับวรรคที่1วรรคที่2วรรคที่4นะครับ ก็จะเป็นคู่แรกครับซอนลา คู่ที่2ครับซอนที คู่ที่3ครับลาซอนจากนั้นโน้ตเดียวครับโน้ตสุดท้ายเป็นโน้ตฟากรอครับ มี3คู่1โน้ตเดียวนะครับซอนลาซอนทีลาซอนฟา กรอที่ฟา ไปต่อนะครับในวรรคที่6นะครับจะมีลักษณะเป็น sequence นะครับ sequence คือการทำซ้ำล้อกับวรรคที่5นะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนโน้ตกลายเป็น ลักษณะของมือจะเหมือนเดิมนะครับฟาซอนฟาราซอนฟามี คล้ายคลึงกับวรรคที่5แต่เลื่อนลงมาอย่างละ1ลูกนะครับ วรรคที่6อีกทีนะครับฟาซอนฟาลาซอนฟามี วรรคที่7นะครับจะเป็นคู่ทั้งหมดนะครับเริ่มต้นด้วยคู่แรกครับมีฟา นะครับและจากนั้นคู่ที่2ฟาซอน มีฟาฟาซอนจากนั้นครับคู่ที่3ครับซอนมี ตัวจบครับเป็นคู่นะครับเลโด แต่ถึงจะเป็นคู่แต่เนื่องจากว่าโน้ตโดเป็นโน้ตสุดท้ายเราก็จะต้องกรอโน้ตโดด้วย วรรคที่7นะครับ มีฟาฟาซอนซอนมีเลโด อีกครั้งนะครับสำหรับวรรคที่7มีฟาฟาซอนซอนมีเลโด ตัวโน้ตอาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับเมื่อเทียบกับในเวอร์ชันของเปียโนนะครับหรือเวอร์ชันของดนตรีสากลเนื่องจากว่าในดนตรีสากลนั้น จะมีโน้ต sharp flat แต่สำหรับทางดนตรีไทยของเราอย่างเช่นโน้ตเสียงฟรีเนี่ยเราก็คงต้องเล่นฟาซ้ำไปนะครับรวมตั้งแต่วรรคที่5ไปถึงวรรคที่7นะครับ3 4ซอลลาซอนทีลาซอนฟาฟาซอนฟาลาซอนฟามีมีฟาฟาซอน ซอนมีเรโด รวมเพลงชะตาชีวิต 3 4 โดโดโดทีลาซอนซอน2 3 4 1 โดโดโดทีลาซอนเรมีซอนลาที 4 1 โดเรมีมีเรโดลาโดเรมี 4 1 โดโดโดทีลาซอนซอน2 3 4 1 ซอนลาซอนทีลาซอนฟาฟาซอนฟาลาซอนฟามีมีฟาฟาซอนซอนมีเรโด ลองไปฝึกกันดูครับ